สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม TAR Childhood นะครับของปีการศึกษา 2564 นะครับจากลิงก์ที่ส่งให้นะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ ท่านก็คลิกที่ ลิงก์ของ ปุ่มนะครับที่ปุ่มของลิงก์หลังจากนั้นระบบก็จะให้ท่าน กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับของตัวท่านเอง นะครับเพื่อที่จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลว่า คุณครูท่านใดจากโรงเรียนใดนะครับที่เป็นคนโหลดมาแล้วนะครับเพื่อที่จะใช้ประกอบในการบริหารจัดการของในส่วนของผู้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงเรียนนะครับให้ท่านกรอกชื่อโรงเรียนของท่านนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็สอนนะครับท่าน คนที่โหลดนะครับสอนอยู่ระดับชั้นไหนนะครับสมมติว่าชั้นอนุบาล2นะครับท่านก็ใส่อนุบาล2หรือว่าท่านสอนทั้ง2ระดับนะครับหรือว่า2กับ3ท่านก็ใส่ ชั้นอนุบาล2กับ3นะครับหลังจากนั้นท่านก็คลิกที่ปุ่มนะครับปุ่มส่ง ก็จะมีลิงก์ในส่วนของการดาวน์โหลดข้อมูลไว้ให้นะครับท่านก็กดที่ปุ่มลิงก์ รอแป๊บหนึ่งนะครับตัวโปรแกรมก็จะตัวระบบนะครับก็จะโหลดโปรแกรมออกมานะครับท่านก็มากดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับกดไปหนึ่งครั้ง หากเครื่องของท่านมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะโชว์ขึ้นมานะครับท่านก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลด นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย นะครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเปิดนะครับให้ท่าน เปิดโฟลเดอร์นะครับเพื่อที่จะดูข้อมูลที่เราโหลดไว้นะครับเมื่อสักครู่ นะครับก็จะได้ ตัวโปรแกรมนะครับที่ อยู่ในรูปของการบีบอัดไฟล์ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูจะใช้งานจริงนะครับให้ท่านทำการแตกไฟล์นะครับเขาเรียกว่าคลายซิปก่อนนะครับซึ่งการคลิกคลายซิปนะครับเป็นการบีบอัดข้อมูล ซึ่งวิธีการแตกไฟล์นะครับก็คือให้ท่านคลิกเมาส์บน ตัวไฟล์ข้อมูลนะครับคลิกเมาส์ปุ่มขวา นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ว่าแตกไฟล์ที่นี่นะครับหรือว่าแยกไฟล์ที่นี่นะครับท่านก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามันเคยมีแล้วนะครับท่านก็บอกว่าใช่ นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับมันก็จะแตกไฟล์ขึ้นมานะครับแล้วก็มันก็จะโชว์นะครับว่าเป็น TAR Childhood 2564 นะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะใช้งาน โปรแกรมในการใช้งานจริงๆได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ ในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ก็หวังว่าคุณครูนะครับ ทุกท่านก็คงจะ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมไปได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ